ค่ะ พ่อแม่พี่น้องป้าตุ้ยกะปี พาพ่อแม่พี่น้องมาอัปเดตเอ่อพระนั่งเมืองเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ พระนั่งเมืองมื้อนี้งามหลายพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นได้เอาอ่ามวยผมเนาะค่ะ ขึ้นไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ อุ้ยงามมาก งามมาก พ่อแม่พี่น้อง งามหลายคักค่ะ นี่พอมีมวยผมเข้ามาเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยงามคักงามแน่ พ่อแม่พี่น้อง สวยคักสวยแน่เด้อ ค่ะพ่อแม่พี่น้อง อืมสวยอีหลีงามอีหลีบ่ฮู้จักสิพรรณนาจั่งใดล่ะ พ่อแม่พี่น้อง โอ้ สวย สวยคักค่ะ สวยหลายอีหลี แล้วอ่า เพิ่นก็ยังมีการแบบที่ว่าตรงไหนที่บ่ดีอิหยังจั่งซี้เนาะ เพิ่นก็ยังมีการอ่า โปะ โปะอยู่ เออ แม่นโปะบ่ เออ หั้นล่ะ เพิ่นก็สิโบกโบก ทับทับไป พ่อแม่พี่น้อง ตรงใดบ่ดี เพิ่นก็สิโบกโบกทับทับไป เออ เนี่ย งามหลายสวยหลายพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย งามหลายสวยหลาย โอ้ย คันเสร็จสมบูรณ์เนาะ พ่อแม่พี่น้อง สิงามคักกว่านี้เดะ อ้อ อันนี้ขนาดยังบ่ทันได้เสร็จสมบูรณ์นะ พ่อแม่พี่น้อง ยังบ่ทันได้เสร็จสมบูรณ์เนาะ ยังงามขนาดนี้ โอ้ย งามคักงามแน่ พ่อแม่พี่น้อง พระนั่งเมือง พระนั่งเมืองเนาะค่ะ อ่า หู หูเพิ่นก็ โอ้ นี่ หูก็เรียบร้อยแล้วค่ะ พ่อแม่พี่น้อง เออ หูเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ใส่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ นี่ งาม งามหลายเด้อ งามหลาย เดี๋ยวป้าตุ้ยกะปีพาพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ ย่างมาเบิ่งด้านหลังเนาะพ่อแม่พี่น้อง เออย่างมาเบิ่งด้านหลัง ว่าด้านหลังสิเป็นจั่งใดแหน่ เออย่างมาเบิ่งด้านหลัง ว่าด้านหลังสิเป็นจั่งใด เออ สิงามขนาดใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ นี่ นี่พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง เจ้าขา ค่ะ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ด้านข้างเด้อ นี่ด้านข้าง นี่ด้านข้างพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ด้านข้าง อันนี้สิ สิเป็นอ่า นี่ช่วงหู พ่อแม่พี่น้อง ช่วงหู ช่วงหู ค่ะ อันนี้สิเป็นด้านหลังเด้อพ่อแม่พี่น้อง ด้านหลังเพิ่นก็ใส่อีก นี่นี่นี่ เอาอ่าผมใส่อีก ตอนเดียวก็แล้วตัวพ่อแม่พี่น้อง พี่ ไวมากมากไวมากมากพ่อแม่พี่น้อง เสร็จแล้วเนาะเพิ่นก็สิเอาอ่า ก้นหอย นั่น ก้นหอยผมแบบข้างบนนั่น ใส่เข้าไปเนาะ พ่อแม่พี่น้องอุ้ยเพิ่นก็สิเสร็จสมบูรณ์คือเศียร เศียรเพิ่นเนาะ พ่อแม่พี่น้องก็สิเสร็จสมบูรณ์ นี่คือเศียร ค่ะ เศียรพระอ่า นางเมืองพ่อแม่พี่น้อง เศียรพระนางเมืองเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย จ้ะนี่ก็สิเป็นเศียร พระนางเมืองค่ะ นี่ โอ้ย อีก อีกบ่กี่เปอร์เซ็นต์ก็สิเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องพุ่นข้างบนเพิ่นใส่ม้วยผมไปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเป็นม้วยผมแล้วก็นั่นนี่นี่นี่หอยนี่ ก้นหอยใส่เข้าไปแล้วพ่อแม่พี่น้องโอ้ยงามหลายงามหลาย พ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องค่ะ งามคักงามแน่จ้า เดี๋ยวเฮาก็สิได้มาชมมานั่นกัน ว่าเพิ่นสวยงามขนาดใดป้าตุ้ยกะปีก็สิมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้ เบิ่งได้ชมอยู่ตลอดล่ะ เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง